สวัสดีครับผมบรรยากาศหาปลาครับผม ลุงลุงเนาะสิบคนคนละสองร้อย ว้าวมาก โอ้สุดยอดเลย ลุงฟังเสื้อดำแกได้เยอะมากครับผมลุงดำ
สองพันหารกี่คน
<laughs> คนละสองร้อย
คนละเท่าไหร่ คน สองร้อยปีพี่
สิบคนคนละสองร้อย ปลาสลิดปลาช่อน ปลาดุกว้าวมากครับผม โอ้ตัวใหญ่ๆเลย เมื่อกี้ขึ้นไลฟ์ไลฟ์สดแล้วเครื่องมันร้อน มันได้เอาหมวกไม่ได้เอาร่มมา ประมาณว่าเตรียมตัวไม่พร้อม <laughs> เตรียมตัวไม่พร้อมก็จะประมาณนี้แหละเครื่องมันร้อนนะผมเจอแดดเครื่องร้อนก็ทำถ่ายทำวิดีโอดีกว่าโอ้ยมาดูมาดูมาดูพี่ยกขึ้นแล้วเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยว้าวมากปลาดุกปลาดุก อ้าวลุงเสื้อเสื้อเหลืองเสื้อเขียว เต็มปากใช่ไหมว้าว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 ช่อน โอ้โห ปลาช่อนปลาสลิด
จ่ายเรียบร้อย
เรียบร้อยปากเดียวจบเลย นี่ปลาสลิดนะครับผมปลาสลิดเอาไว้ให้เมียท้องกินลุงบอก ปลาช่อนนี้ เอาให้พ่อตา
เมียหมา
พอพอตาม
เมียท้องอ่ะ
โอ้เห็นไหมลุงว้าวไหมว้าวเนาะ สลิดสลิด
กรุย
ปลากดช่อนตัวนี้คุ้มเลยครับผม ปากเดียวลงเมื่อกี้ปุ๊บจบเลย ว้าวมากว้าว
ผมยังไม่ได้ถอดเลย
เอาตัวนี้อีกเลย
มือใส่
ของลุงเลยยุงบนอีกแล้วปลาอะไรเนี่ย
มือใส่เลยใส่มัดแล้วเนื้อหันเออตรอหนู
ปลาเทโพ
ปลาเทโพเหรอเนี่ย
เออใส่ได้มัดเลยนี่
อ๋อโถ
ต่ออีกมัดเลย
อยู่ข้างบนปลาเทโพอยู่ข้างล่างปลาช่อน อ๋อพอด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  ว้าวอีกแล้วลงแล้วเนี่ย
มันไตรกี
ลุงเสื้อดำว้าวมาก กำไรชีวิต
กำอยู่ไผ่บาดไผ่บาดตัว
กำไรของเรา
เด็กมันไตลาโน
เราได้มาดูกำไรของเรานะครับผม
ที่บันใจด้วย
ว้าวอีกแล้ว
เออนู่นไง
ไปรองมูลเดิน
สิบคนคนละสองไปแล้วนุ่นๆไปแล้วนุ่นไปแล้วกิโลนั่นน่ะห้าได้ไหมน่ะถุงน่ะไม่ลง
ประมาณ
ใกล้
ไปแล้วเสื้อแดงไปแล้ว
ได้
เที่ยงครับ
ได้เกินห้าโลอีก
เกินห้าโลนะฮะเสื้อแดงไปแล้วผม
ปลาเล็กก็มีในกระสอบด้วย
พี่เสื้อแดงไปแล้ว ไปแล้วไปแล้วพี่เสื้อแดงห้าโล
ปลาเล็กมีในกระสอบ
กำไรสามโล กำไรสามโลไปแล้วครับผมวันนี้ ไปแล้วอุปกรณ์ พี่เสื้อแดงไปแล้วไปก่อนใครเลยจบก่อนใครเลย พรุ่งนี้ก็มาอีกแถวนี้แหละนะลุงเนาะ สองร้อยเอาอีกคมพรุ่งนี้เอาอีก มาตามอีก
จำเลยบอก
ลุงเสื้อเหลือง
จำมีดิ ที่นะ
เออกี่ซ้ำเลยเองมันใช้จะจุบเหงื่อกันទៅ
อ๋อจำเลยจ้ะ
เออគេថាយកមួយថ្ងៃរួចលើថាចុះយកពីរដងឲ្យរួចលើ
ว้าว
ดึง
ว้าวมากมากมากเจอนี้เข้าไปก็
อืม
ตูจะไม่นู่นเลย
วาร์ปเลยครับผมปากเดียวจบเลย หัวละสองร้อย
ไอ้ก้อนจะเคยบอลนี่ได้เปล่าเนี่ยจะวัดหน่อย
สระนี้สองพันนะผมสิบคนคุ้มแล้วพี่เสื้อแดงไปแล้วได้ห้าโลได้ไปแล้วนนห้าโล
ยาวตรงหน่อยไปหน่อย
ปึ้ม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 ไปแล้ว
น้ำลึกมากไงน้ำสี่เมตรนี่
สี่เมตรน้ำลึกลุงบอกแต่คุ้มสนุก คุ้มสองร้อยคุ้ม ทีมงานเยอะ กำไรชีวิตของลุงกำไรกำไรชีวิตเลยฮะเราได้เราได้มาเห็นก็กำไรชีวิตของเรา อืมหาชมเงี้ยประมาณนี้ครับผม ว้าวว้าว โอ้ อ๋อได้อีกแล้วนะลุงเงี้ยนั่นน่ะ ปลาช่อนหรือปลาอะไรครับ ปลาดุกอีกแล้ว ดุกนาดุกนา ลุงได้ตะดุกกับปลาช่อนฝั่งนู้นนะลุงเสื้อเหลือง
อืม
อุตราเว้ยหนู
หนึ่งเป็นน้องแต่ก็งง พอพอเครื่องมากไงเนี่ย
อันนี้
อืมตุยตุยบ้านมุตะเลมุตะเลยบ้านมุปันก็ได้ บางคนปันก็ได้คนไม่เลมุตะมุยมุรีเลย บ้านบ้าน
อืม
ว่ามุยนี่แน่วูแน่ ผมตุยตึกนวิลแล้วแน่ตุยตึกนนี่นะ
ตุ ย
วูแน่เต้มุยแน่เต้ไปแน่เต้ไปสน
ว่ามือสนัน ตอนนู้นเยอะละสนัน
ว้าวเทโพช่อน
បងហ្វៃនៅខាងនោះ ខាងเออหนูข้างเจียบเลยวางเลยไม่ได้มาได้มันเจียบนู่นมัน
นั่นก็ลุงนี่ก็ ฮอตมากลุงนั่นก็
เจียบเจียบข้างเลย
ว้าม
เออเราเต้เจ้า
ถ่ายช่องไหนครับนี่
ข้างเราเลย
อ่า YouTube อ่า ผ้าไหมซิลผ้าไหมใส่ตัวเอก็เจอครับ
อ๋อ
ลุงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดแชร์ <laughs> เยอะๆใหญ่มันลุงเนี่ย ฝากกดไลค์กดแชร์
กดไอ้นั่นกดระฆังไม่ใช่กดกระดิ่งกดระฆังใหญ่
ระฆังใหญ่ระฆังวัดนะ <laughs> มาแต่ละคำนี่อืมคำคม
หนุก
สนุก
หนุกนาน
คลายเครียดสนุกสนาน
อยู่อย่างนี้แหละหาแถวๆนี้แหละตลอด
คมวันนี้อะไรมีด
<laughs> คำคม
อยู่แถวๆนี้แหละ
ว้าวเทโพลุงเทโพทำไงกินลง
ยังไม่
คิดเมนูไม่ออก อะไรดีเนาะ
ต้มหรือมั้ง
ต้มเนาะ เทโพตัวใหญ่มาก
สวยอร่อยเนื้ออร่อย
สวยอร่อยเนื้อบอกเข้าแล้วผมเข้ากระชังแล้วปลื้บมาบเรียบร้อย มาบ
ไม่กล้าดำมาก มันมีพวกเทโพพวกถวายเนี่ย
อ๋อ
อันตราย
เดี๋ยวมันตำใช่ไหม
ครับมันชอบวิ่ง เราไม่รู้มันจะ
วืบว้าวลุงท่าสวย สวยมาก
ทางด้วย
สวยเลย
จะจ้า ใช้เรือไปรออยู่สูงออนบาท
ครับลุงครับ